หลายคนก็มีข้อสงสัยว่า เอ๊ะสินค้าเกษตรไม่ว่าจะเป็นปีนี้นะครับ ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงสิ้นปีหรือว่าปีถัดไป สอง ปี สาม ปีถัดไปนั้น โอกาสที่สินค้าเกษตรจะมีราคาที่ขยับขึ้นนั้น มันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับผมเองก็ไม่แน่ใจแล้วก็ไม่กล้าที่จะคาดเดาเลยนะครับว่าสินค้าเกษตรของไทยหรือว่าสินค้าเกษตรของโลกนั้น จะมีการขยับตัวขึ้นมากน้อยแค่ไหน หรือว่าจะมีการลดลงอะไรยังไง เพราะมันมีปัจจัยหลายอย่างที่เป็นปัจจัยที่เราคาดเดาไม่ได้หรือว่าถึงแม้ว่าคาดการได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะถูกสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางครั้งถูกแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่ายังดี แต่ปัจจัยเหล่านี้มันทำให้พี่น้องเกษตรกรไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ว่าราคาสินค้าเกษตรของไทย หรือว่าสินค้าเกษตรของโลกนั้น มันจะขึ้นลงมากน้อยแค่ไหนในอนาคต เพราะว่าปัจจัยต่างๆที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้มันเป็นปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงโลกแล้วก็เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างของโลกเป็นไปอย่างรวดเร็ว อย่างเช่นทุกวันนี้เทคโนโลยี เอ ไอ ที่เข้ามาใหม่ๆในช่วงแรกนั้น เป็นเทคโนโลยีที่หลายคนนั้นหวือหวาแล้วก็ฮือฮามาก แต่ทุกวันนี้มันมีเยอะแล้วก็มีมากมายแล้วในปัจจุบันนี้สำหรับเทคโนโลยี เอ ไอ นะครับ ดังนั้นเมื่อมีเยอะขึ้นโลกก็มีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น เกษตรก็เช่นกันครับ เทคโนโลยี เอ ไอ นั้นการทำการเกษตรมีส่วนช่วยอย่างมากนะครับในเรื่องของ เอ ไอ เพราะทุกวันนี้ในหลายประเทศเช่นประเทศจีนหรือว่าประเทศเกาหลีใต้ญี่ปุ่น หรือหลายประเทศที่เขาใช้ เอ ไอ ในการที่จะทำการเกษตร เช่น การคำนวณอัตราการใช้ปุ๋ย การคำนวณอัตราการฉีดพ่นสารเคมี หรือว่าคาดการณ์สภาพภูมิอากาศ คาดการณ์การเจริญเติบโตของพืช สิ่งเหล่านี้เทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเกือบทั้งหมดนะครับ ภายในประเทศที่มีการส่งเสริมในเรื่องของเทคโนโลยีมาใช้ในการเกษตร ดังนั้นปัจจัยในเรื่องต่างๆที่มีผลทำให้สินค้าเกษตรนั้นจะขึ้นจะลง มันก็มีหลายปัจจัย แล้วปัจจัยที่ผมพูดก็คือว่าปัจจัยในเรื่องของ เอ ไอ มาใช้ในการผลิตสินค้าเกษตรทุกวันนี้มันมีผลอย่างมากสำหรับเกษตรกรไทย แล้วก็สำหรับเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาสินค้าเกษตรนั้นมีการขึ้นลงตามท้องตลาดท้องตลาดของไทยแล้วก็ท้องตลาดของโลกด้วยนะครับ แล้วอีกปัจจัยหลายอย่างนะครับที่ทำให้สินค้าเกษตรนั้นเราไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้เลยว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลง แม้แต่สถาบันที่มีการคาดการณ์ในเรื่องของเศรษฐกิจคาดการณ์ในเรื่องของสินค้าเกษตร เขาก็ยังคาดเดาได้ยากเลยนะครับว่าสินค้าเกษตรของโลกนั้นมันจะมีเพียงพอหรือไม่มากน้อยแค่ไหน แต่การคาดการณ์บางอย่างนั้นมันก็เป็นการคาดการณ์ที่ถูก เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเขารู้ว่าทิศทางนโยบายหรือว่าแนวโน้มของรัฐบาลในประเทศนั้นๆที่มีอิทธิพลต่อสินค้าเกษตรนั้นมันจะเป็นยังไง เช่นในเรื่องข้าวนี่ นักพยากรณ์ต่างๆ บอกว่าประเทศอินเดียถ้ามีการระงับการส่งออกข้าวแล้วก็เก็บไว้บริโภคภายในประเทศนั้น สินค้าเกษตร เช่นข้าวเนี่ยจะมีราคาที่สูงขึ้น อันนี้ก็สูงขึ้นจริง แต่ต่อมานักเศรษฐศาสตร์ หรือว่านักเศรษฐกิจหลายคนก็มีการคาดการณ์ว่า หลังจากที่อินเดียนั้นมีการเริ่มส่งออกข้าว ราคาสินค้าเกษตรโดยเฉพาะข้าวนั้น จะมีราคาที่ลดลง อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงคาดการณ์ถูกเป๊ะๆเลยนะครับ แต่สินค้าเกษตรอย่างอื่นนั้น เป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายพอสมควรหรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างนั้น มันเป็นสิ่งที่มีปัจจัยการผลิตหรือว่าปัจจัยภายนอกภายในหลายอย่างนั้นเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่นในเรื่องของพวกผักผลไม้อะไรต่างๆเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรางดนำเข้าสินค้าพวกผักผลไม้จากประเทศข้างบ้านหรือว่าจากประเทศจีนนั้น สินค้าเกษตรของประเทศไทยนั้นจะมีราคาที่ขยับสูงขึ้นหรือไม่ อันนี้ผมว่าน่าจะมีการขยับราคาที่สูงขึ้นแต่ไม่สูงมากนัก เพราะว่าสินค้าเกษตรของโลกนั้น มีราคาที่ต่ำพอสมควร ดังนั้นปัจจัยต่างๆ เหล่านี้มันเป็นปัจจัยที่เกื้อหนุนแล้วก็ส่งเสริมทั้งส่งเสริมให้มีราคาที่สูงขึ้น แล้วก็ส่งเสริมให้มีราคาที่ลดลง นอกจากในเรื่องของระบบ เอ ไอ ที่มาใช้ในการผลิต ในเรื่องของการเกษตรแล้ว ก็ยังมีในเรื่องของต้นทุน เช่น น้ำมัน ปัญหาสงคราม ปัญหาการค้าการขายหรือว่าสงครามการค้าระหว่างประเทศ ปัญหาในเรื่องของสภาพภูมิอากาศ บางพื้นที่นั้นก็แห้งแล้งร้อน บางพื้นที่ก็ฝนตกน้ำท่วม ปัจจัยต่างๆ เหล่านี้เป็นปัจจัยที่ถามว่าปัจจุบันนี้คาดการณ์ได้ไหม เช่น สภาพภูมิอากาศ ทุกวันนี้คาดการณ์ได้ แล้วก็มีความแม่นยำมากพอสมควร แต่สิ่งที่คาดการณ์ไม่ได้ก็คือว่า นโยบายของผู้นำแต่ละประเทศโดยเฉพาะประเทศใหญ่ๆนั้น มีผลกระทบต่อประเทศไทย มีผลกระทบต่อสินค้าเกษตรของไทยมากพอสมควร อย่างเช่นอะไรครับ อย่างเช่น นโยบายภาษีของประธานาธิบดีสหรัฐก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั่นเอง อันนี้ส่งผลกระทบต่อภาคการเกษตรของไทยตรงๆเลยนะครับ ไม่ใช่แบบโดยอ้อมเลยนะครับ ส่งผลกระทบต่อภาคการเกษตรของไทยโดยตรง เช่น ถ้าสมมุติว่าเวียดนามส่งออกข้าวไปสหรัฐ สหรัฐเก็บภาษีเวียดนามร้อยละยี่สิบ แล้วเวียดนามเก็บภาษีสหรัฐร้อยละศูนย์เนี่ย ส่งออกข้าวไปยังสหรัฐสำหรับเวียดนามแล้ว เขาเก็บร้อยละยี่สิบ แต่ในทางกลับกันนะครับ ประเทศไทยส่งออกข้าวไปยังสหรัฐ ประเทศสหรัฐอเมริกาเก็บภาษีข้าวของเราอยู่ที่ร้อยละสามสิบหก นั่นก็หมายความว่าถ้าหนึ่งร้อยบาท เวียดนามรวมภาษีแล้วจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทสำหรับข้าวที่ส่งไปขายในสหรัฐ แต่ประเทศไทยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกบาท ดังนั้นราคามีความแตกต่างกันมากนะครับ จากหนึ่งร้อยยี่สิบ กับหนึ่งร้อยสามสิบหก บาท ถ้าเป็นข้าวแบบเดียวกันคุณภาพใกล้เคียงกันนี่ ประเทศไทยแพ้เวียดนาม ประเทศไทยแพ้อินเดียเลยนะครับ อินเดียนี่สหรัฐอเมริกาก็ให้ภาษีน้อยกว่าไทยอีกครับ ดังนั้นประเทศอินเดียส่งออกข้าวเป็นอันดับหนึ่ง เวียดนามอันดับสอง ไทยคือสาม สี่คือกัมพูชา ถามว่าประเทศไทยจะได้เปรียบตรงไหนครับ ไม่ได้เปรียบนะครับ อันนี้คือปัจจัยต่างๆที่ส่งผลให้ราคาสินค้าเกษตรของไทยโดยเฉพาะข้าว หรือว่าสินค้าเกษตรอย่างอื่นนั้น ราคาตกต่ำหรือว่าราคาจะเพิ่มขึ้น มันมีปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องของผู้นำของแต่ละประเทศ โดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจนั้น มีผลต่อเศรษฐกิจของไทย หรือว่ามีผลต่อสินค้าเกษตรของไทยมากพอสมควร ดังนั้นกับคำถามที่ว่าราคาสินค้าเกษตรของไทยไม่ว่าจะเป็นข้าวข้าวโพด อ้อยมันสำปะหลังพวกพืชผักผลไม้มังคุดเงาะอะไรพวกนี้ต่างๆก็ตามนะครับ จะมีราคาที่ดีขึ้นไหม ก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างโดยเฉพาะถ้าประเทศไหนก็ตามนะครับ ที่รัฐบาลคลอนแคลนง่อนแง่น อย่างเช่นประเทศไหนครับ อย่างเช่นที่ไทยเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ประเทศไทยนั้นถามว่ารัฐบาลในช่วงที่ผ่านมามีความเข้มแข็งไหม ผมก็ถือว่ามีความเข้มแข็ง แต่ณปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นรัฐบาลที่อ่อนแอทำอะไรก็ทำได้ไม่เต็มที่ เพราะว่าเสียงในสภานั้นเกินครึ่งมานิดเดียว ดังนั้นประเทศไทยอยู่ในภาวะที่รัฐบาลอ่อนแอ จะมีการวางนโยบายต่างๆ เพื่อที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สุดท้ายก็ต้องมีการตกลงในเรื่องผลประโยชน์กับพรรคร่วมรัฐบาลหรือว่าพรรคอื่นๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจที่มีส่วนเกี่ยวข้อง แบบนี้ประเทศไทยจะไปต่ออย่างไงนะครับ ดังนั้นในภาวะเศรษฐกิจโลกที่ผันผวนแล้วก็มีเกิดสงครามทั่วโลก มีเกิดภาวะน้ำท่วม เกิดภาวะภัยแล้ง แต่นโยบายของรัฐบาลในประเทศไทยนั้น ไม่มีความชัดเจนในเรื่องของเกษตรกรมากเท่าที่ควร มีนโยบายแน่นอนครับในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร แต่ปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นนโยบายที่ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะเอายังไงกับภาคการเกษตร การช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่สำหรับตัวผมแล้วผมก็เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรช่วยอย่างต่อเนื่องนะครับ ทำไมผมบอกว่าไม่ควรช่วยอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากว่าถ้ารัฐบาลช่วยไปแบบนี้นะครับ มันก็กลายเป็นนโยบายที่รัฐบาลใช้ในการหาเสียงอยู่ทุกวันทุกวันทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง แล้วถามว่าเวลาเข้ามาทำไหมครับ บางรัฐบาลก็ทำ บางรัฐบาลก็ไม่ทำ แล้วสุดท้ายมันก็จะทำให้ภาคการเกษตรของไทยนั้นไม่มั่นคงแล้วก็ไม่แน่นอน สู้สร้างภาคการเกษตรให้มีความเจริญหรือว่ามีความแข็งแกร่ง มีผลผลิตที่ดี มีผลผลิตต่อไร่ที่สูง แบบนี้จะดีกว่าไหมครับ สร้างภาคการผลิตในเรื่องของการเกษตรนั้นให้มีความแข็งแกร่งในเรื่องของการลดต้นทุน ความรู้ของพี่น้องเกษตรกร ความสามารถในการที่จะทำตลาดออนไลน์ของพี่น้องเกษตรกร แบบนี้จะดีกว่าไหมครับ สำหรับรัฐบาลก็ไปส่งเสริมในเรื่องของการส่งออก ส่งเสริมผู้ค้าผู้ขายกับต่างประเทศ แบบนี้จะดีไหมครับ แบบที่ประเทศจีนเขาทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยครับ ประเทศจีนเขามีการส่งเสริมการค้าการขายกับต่างประเทศ ให้พ่อค้าในทุนเขานั้นไปค้าขายกับต่างประเทศ โดยที่รัฐบาลคอยช่วยเหลือ คอยช่วยอุดหนุน แบบนี้มันจะดีไหมครับ สำหรับรัฐบาลไทยผมมองว่าน่าจะเอาตัวอย่างรัฐบาลหลายประเทศ เช่นประเทศสหรัฐอเมริกา เขาก็เห็นแก่ประเทศของเขาประชาชนของเขามาก่อน แบบนี้อย่างเช่นประเทศจีนทุกวันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับนำสินค้าถูกจากประเทศตัวเองมาทุ่มตลาดในประเทศอาเซียนหลายประเทศ โดยเฉพาะไทยเดี๋ยวนี้โดนเต็มที่แล้วก็โดนหนักกว่าเพื่อนด้วยนะครับทุกวันนี้อย่างเช่นลาวก็โดนมาก่อนแล้วเขมรก็โดนมาก่อนแล้ว ปัจจุบันนี้ไทยโดนหนักนะครับหนักจนชนิดที่ว่าบางครั้งเศรษฐกิจนั้นอยู่ในมือกลุ่มทุนจีนไปแล้วสำหรับประเทศไทยทุกวันนี้ดังนั้นปัญหาต่างๆที่รุมเร้าประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจปัญหาในเรื่องของความคลอนแคลนหรือว่างอนแง่นของรัฐบาลปัญหาของผู้มีอำนาจหรือว่าปัญหาทุนจีนสีเทาข้าราชการที่ไม่ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายให้มันเคร่งครัด กลายเป็นว่าสังคมไทยทุกวันนี้มันกลายเป็นสังคมที่เละเทะแล้วก็เป็นสังคมที่ประชาชนแต่ละคนนั้นไม่ได้มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันเหมือนแต่ก่อนโดยเฉพาะระบบราชการนั้นประชาชนทุกวันนี้ ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเหมือนแต่ก่อนแล้วผมบอกได้เลยนะครับว่าการทำงานของราชการทุกวันนี้ประชาชนพึ่งได้น้อยมากแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเยอะมากนะครับสำหรับระบบราชการไทยทุกวันนี้ปัจจุบันนี้พี่น้องประชาชนคนไทยนั้นลดความไว้วางใจหรือว่าขาดความเชื่อมั่นต่อระบบราชการไทยเป็นอย่างมากดังนั้นปัญหาของราคาสินค้าเกษตรที่บอกว่ามันจะขึ้นเมื่อไหร่แนวโน้มในอนาคตมันจะมีราคาที่สูงขึ้นไหม เอาเป็นว่าการคาดการณ์ปัจจุบันนี้มันมีปัจจัยหลายอย่างที่มาเกี่ยวข้องแล้วสิ่งที่สำคัญคือว่า ถ้ามีการคาดการณ์แล้วนี่บางครั้งมันก็ถูกบางครั้งมันก็ผิดอันนั้นเขาเรียกว่าการคาดการณ์แต่ความแน่นอนในการคาดการณ์ทุกวันนี้มันมีเยอะขึ้นถึงแม้ว่าจะมีเทคโนโลยีต่างๆมากมายแต่ปัจจัยต่างๆมันก็มีการเปลี่ยนแปลงแปรผันไปอย่างรวดเร็วมากกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับทุกวันนี้ ดังนั้นหลายคนก็อยากรู้ว่าราคาสินค้าเกษตรราคาข้าวราคามันสำปะหลังนั้น จะขึ้นเมื่อไหร่มีโอกาสที่จะขึ้นไหมอันนี้ผมเองก็ตอบไม่ได้นะครับตอบได้เพียงแค่ว่าถ้าไม่ส่งก็ทรุดถ้าไม่ทรุดก็ดีขึ้นนิดหน่อยแค่นั้นเองครับในช่วงระยะเวลาปีนี้หรือปีหน้าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคาดเดาไว้นะครับดังนั้นการปรับตัวของพี่น้องเกษตรกรจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆในปัจจุบันนี้การปรับตัวเพื่ออยู่รอดพี่น้องเกษตรกรต้องทำและต้องทำให้ได้เพื่อที่จะรอวันที่ฟ้าสดใสในอนาคตครับ